สวัสดีครับพระเครื่องสยามครับวันนี้นะครับนำเหรียญหลวงพ่อรอดวัดศรีจุฬานะครับก็มารับเพิ่มอีกเหรียญหนึ่งครับที่เคอรี่นะครับ วันนี้ก็จะนำจัดส่งให้ลูกค้าเลยนะครับเหรียญนี้ก็โอเคนะครับอยู่ในสภาพที่ดีพระสภาพผิวเดิมๆนะครับเห็นลูกตาครับองค์เล็กนะครับ การต่อโค้ดนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับจะพยายามซูมให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นกันนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หูเหรียญปิ้นนะครับอักขระยันต์ด้านหลังชัดเจนนะครับนี่นะครับก็เป็นพระที่อยู่ในกรอบครับก็รับเช่ามานะครับแล้วก็จะทำจัด จะนำจัดส่งนะครับให้ลูกค้าสายตรงนะครับในวันนี้นะครับแล้วก็มีอีกสององค์เมื่อวานนี้นะครับก็ได้มาก็จะนำจัดส่งเหมือนกันนะครับนี่นะครับเนื้อทองฝาบาทซึ่งได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็จะจัดส่งพร้อมกันเลยนะครับสามองค์นะครับโค้ดต้องแบบนี้นะครับ นี่ครับอันนี้เนื้อฝาบาทนะครับผ่านการใช้มาบ้างครับแต่ยันติดชัดเจนพระยังมีความหนาอยู่นะครับนี่นะครับ ความหนาขององค์พระยังอยู่นะครับผมจะพยายามซูมให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับเนื้อทองฝาบาทผิวกลับนะครับนี่ครับถือว่าสวยคลาสสิกครับองค์นี้ครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ที่สวยไม่ไม่แพ้กันเลยนะครับนี่นะครับ เป็นพิมพ์แบบไม่ต่อโค้ดนะครับอันนี้ไม่ต่อโค้ดนะครับจะถือเคล็ดว่ารอดจากการต่อโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะพยายาม ทำภาพชัดๆนะครับ นี่นะครับก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับต้องแบบนี้นะครับหน้าตานะครับ อันนี้ผิวเดิมๆนะครับทั้งสามองค์เป็นพระผิวเดิมๆไม่มีการตกแต่งอะไรเลยนะครับ นี่ครับทองแดงรมดำนะครับ ยันชัดเจนนะครับหูเหรียญต้องปิ้นนะครับ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับในอีกในหลายๆสภาพนะครับขององค์พระนะครับ การนี้ที่รับเข้าเพิ่มมาในวันนี้ครับเดี๋ยวก็จะนำจัดส่งนะครับพี่ๆท่านใดนะครับเข้ามารับชมนะครับก็ฝากติดตามพระเครื่องสยามด้วยนะครับ สวัสดีครับ